สมการรอคอยเปิดภาพฟิตติ้ง เข็มซ่อนปลายเผ็ดแซ่บนัมเบอร์วันแซ่บยั่วนัมเบอร์วันเลยล่ะค่ะ สำหรับละครเรื่องเข็มซ่อนปลายที่นำแสดงโดยนุ่นวรนุชที่ตอนนี้กำลังฮอตสุดๆ ปะทะนักแสดงสาว ทิสาวริธิสา นุ่นวรนุชยังได้ประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้องบูมกิตก้อง และยูโรยศวรรษที่พลิกบทบาทดราม่าจัดเต็มแบบสุดขั้วพร้อมด้วยเก้าจิรายุ ซึ่งล่าสุดในวันนี้ สอง กันยายนได้ปล่อยภาพฟิตติ้งออกมาเรียกน้ำย่อยให้ได้ชมกันแล้วล่ะค่ะ บอกเลยว่าแค่ภาพก็แซ่บสุดๆเลย เข็มซ่อนปลายบทประพันธ์ของกฤษณาอโศกสินเคยถูกสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และนำแสดงโดยบิลลี่โอแกน ปริยานุชปานประดับ นีโน่เมธานี และแหม่มจินตราสุขพันธ์ เรื่องราวที่กล่าวถึงกิเลสตัณหาของชายหนุ่มหญิงสาวเข็มคือความทรมานที่อยู่ในกายใจ เนิ่นนานจนแทบทนไม่ไหว แต่แล้วเฉิดหญิงสายผู้หลงผิด ก็สามารถดึงมันออกมาด้วยสติและจิตสำนึกจนเธอมีชีวิตเสรีได้อย่างไร้หนี้กรรมที่มีต่อคำว่าความรัก